สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ กับแอดชิดเป็นนายกายเป็นบ่าว ทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม ก็เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีข้อมูลดีๆมาฝากนะครับสำหรับวันนี้ จะมีเลขเด่น บนล่างนะครับ เด่นบนล่างสองตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัวแล้วก็ จะเป็นเลขดับแต้มรวมสามตัวบนในสูตรเดียวกันด้วยนะครับผม ในสูตรเดียวกันด้วย ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆนะครับ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆนะครับผม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้ เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่ สูตรไหนจะหลุดหวยจะออกอะไร อันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ให้เข้าใจนะครับทุกๆอย่างทุกๆสิ่ง ล้วนแต่ ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปได้นะครับผม สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับแต้มรวมสามตัวบนประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มหนึ่งนะครับแต้มหนึ่ง สูตรนี้ เดี๋ยวผมจะ วันนี้ก็จะมีแม่สูตรมาให้ดูนะครับก็เคยลงไปสองงวดสามงวดแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิด แล้วอีกแต้มหนึ่งก็คือแปดนะครับผม แต้มดับรวมสามตัวบนประจำงวดวันที่หนึ่ง เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มแปดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย แคปหน้าจอได้แคปเอาไว้เลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูแม่สูตรกันนะครับแม่สูตรกันงวดที่ผ่านมาก็ให้ไว้อยู่ที่เจ็ด แปดนะครับ ก็ปรากฏว่าเด่นนะครับเข้าทั้งเจ็ดทั้งแปดแล้วก็ เลขดับแต้มก็คือแต้มแปดก็ดับอยู่นะครับ หวยออกแต้มหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาหวยออกแต้มหนึ่ง อันนี้เลยครับแม่สูตรนะครับผมให้ดูตรงนี้แค่นั้นนะครับผมพวกนี้ไม่ต้องดูนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจทำใหม่นะครับผมทำ ทำเอาไว้แล้วก็วางว่างเว้นช่องว่างเอาไว้นะครับหวยออกอะไรผมก็จะมาเติมเลขนั้นๆลง ตรงนี้เลยนะครับผมก็คือ เราจะใช้เลข ท้ายนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเท่านั้นนะครับผม เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สองเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่สอง หรือจะนับง่ายๆก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครั้งที่สามนะครับผม ครั้งที่สาม ก็คือเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม เราจะใช้เลขหลักสิบ ท้ายครั้งที่หนึ่งบวกกับเลขหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผม ก็คือแปดบวกเก้าก็จะได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งก็จะได้แปดคงที่นะครับผมก็จะได้แปดคงที่ เราก็จะได้เลขเด่นบนล่างเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดงวดที่ผ่านมาเราก็ได้เจ็ดแปดนะครับผม อันนี้คือ เด่นในตัวแล้วก็เป็นดับแต้มรวมสามตัวบนในตัวเดียวด้วยนะครับ ในสูตรเดียวนะครับผม ตัวนี้ใช้ดับแต้มไม่ได้นะครับ ใช้ได้ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับในสูตรเดียวกันครับ สถิตินะครับผมสามสิบสามงวดนะครับสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับ สูตรนี้สามสิบสามงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ ตำแหน่งนี้เคยหลุดมาแล้วนะครับผมแต่ตำแหน่งนี้สามสิบสามงวดยังไม่หลุดนะครับผมยังไม่หลุด งวดที่ผ่านมานะครับก็ เข้าทั้งเจ็ดทั้งแปดนะครับเลขเด่น อันนี้ผมให้ดูนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม ผมจะให้ดูนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ สามตัวบนออกเก้าศูนย์ห้านะครับสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับ เราก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับผม เลขท้ายหน้าครั้งที่หนึ่งออกสอง สาม สี่นะครับ เราก็ใช้สามบวกสี่ก็จะได้เจ็ด บวกอีกหนึ่งแต้มก็จะได้แปดนะครับได้เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด อันนี้ก็คืองวดที่คำนวณให้ดูเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แปดบวกเก้าก็จะได้เจ็ดแปดเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาก็เจ็ดแปดนะครับก็ปรากฏว่า แปดเข้าหลักร้อยเจ็ดเข้าหลักหน่วยบนนะครับผม แล้วก็แต้มแปดก็ดับผ่านเอาอยู่นะครับผมดับผ่านเอาอยู่ ก็คืออันนี้เลยนะครับ อันนี้เลยนะครับเก้า แปดบวกเก้าได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งของที่ก็จะได้แปดนะครับเราก็จะได้เลขเด่นบนล่างเจ็ดแปดนะครับตัวนี้คือดับแต้มรวมสามตัวบนแล้วก็ ตัวนี้ด้วยนะครับผมตัวนี้ด้วยอันนี้ยังไม่เคยหลุดนะครับ ตำแหน่งนี้ หลุดมาหนึ่งงวดนะครับผมหลุดมาแล้วหนึ่งงวด ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับก็ลองไปคำนวณดูย้อนหลังกันเองก็ได้นะครับ แต่ต้องดูผลฉลากการออกฉลาก ในการถ่ายทอดสดเท่านั้นนะครับ ผลมันถึงจะตรงกับของผมนะครับผมมันถึงจะตรงกับของผม เพราะว่าผมดูจากการถ่ายทอดสดเท่านั้นนะครับตำแหน่งนี้นะครับผม เพื่อนๆจะหาเรียงเบอร์มาคำนวณเองก็ได้นะครับบางสำนักครับ บางสำนักเขาวางไม่ตรงกันนะครับเขาวางไม่ตรงกันก็มีนะครับผมก็มี นี่นะครับงวดที่ผ่านมาครับผม ได้เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด แล้วก็ดับแต้มหกกับแต้มแปดนะครับที่ผ่านมานะครับผม ก็คือสามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งของที่ได้แปดนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นเลขเด่นบนล่างเหมือนกันนะครับ ให้ไว้อยู่ที่ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์เข้าล่างครับแปดเข้าหลักร้อยบนนะครับงวดที่ผ่านมา อันนี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ยังมีศูนย์อยู่นะครับศูนย์ หก แปดนะครับ เราจะได้ตัวเก่าอยู่ศูนย์กับแปดนะครับ ตำแหน่งนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากห้าเป็นหกนะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง เดือนสี่สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้คืองวดแรกนะครับที่ลงให้สูตรนี้นะครับงวดแรกก็จะเข้า ศูนย์ เจ็ด ล่างนะครับศูนย์ เจ็ด ล่างสองตัวนี้ไม่เข้านะครับงวดแรกที่ลงให้นะครับผม เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับ คงจำกันได้นะครับตัวหนังสือผมลงไว้อย่างนี้เลยนะครับงวดแรกที่ผมลงให้นะครับผม ศูนย์ เจ็ด นะครับเข้าสองตัวล่างนะครับก็คือศูนย์ตัวนี้นะครับผมงวดแรกที่ลงให้ อันนี้คืองวดที่สองนะครับงวดที่สอง สำหรับงวดที่สามเราก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกหรือไม่เราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับผม กดกระดิ่งปิ้งปิ้งเอาไว้ด้วยเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงจะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเข้ามารับชม คลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ดูกันอีกครั้งนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับดับแต้มหนึ่งก็คือประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับดับแต้มหนึ่ง ดับแต้มแปดก็ประมาณนี้นะครับผมดับแต้มแปดสามตัวบนนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไปก่อนนะครับ